สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยุทธ JO2 Official นะครับ มาชมบรรยากาศ รอบๆ สระว่ายน้ำครับผม ปลูกมัน โอ้ มันกำลังงามคือกันเลยครับ สวย ต้นบักทันถืกพายุ งากองเบิดครับพี่น้องเนี่ย งากองลงพื้นพุ้นเบิด ลมแฮงว่าหั่น ฝนตก โอ้ย ลมมาก่อนฝนพี่น้องเอ้ย พัดไปเบิดตลอด เบิ่งแหน่พุ้นครับ ลมนี่พัดไปเบิดครับ น้ำใสแจ๋วเลยพี่น้องแหม เป็นตะโตนคือหยังนี่เด้อครับ น้ำใส นี่ครับ น้ำสะอาดครับ แนมเห็นฮอดพื้นสระหมดเลยครับ อันนี้ลึกประมาณ 140 ครับ เมตร 40 พี่น้องเอ้ย เล่นม่วนครับ น้ำอุ่นดีเด้อครับพี่น้อง มาพาพี่น้องมาเบิ่งตู้อบซาวน่า นี่ครับเป็นห้องอบซาวน่า ห้องอบซาวน่า ตู้ไม้ครับ ตู้ไม้ ตู้ไม้ ห้องอบซาวน่า นี่ครับ มีสองตู้ ตู้อบซาวน่า เบิ่งด้านในครับ นี่ครับด้านใน จะมีที่นั่ง นี่ครับ หินร้อนครับ ควบคุมอุณหภูมิความร้อนด้วยหินนี่แหละครับ เอาน้ำราด ค่อยๆ ราดนะครับ เอาน้ำค่อยๆ ราดทีละขัน เอ้ย ทีละกระบวยครับ กระบวยน้อยๆ ครับ ค่อยราดให้มันเกิดควัน นี่ครับ ค่อยๆ ราดให้มันเกิดควัน ควบคุม นาฬิกาทรายครับนาฬิกาทรายเด้อเนี่ยพี่น้อง นาฬิกาทราย นี่ครับ มีตัววัด อุณหภูมิแล้วก็ นาฬิกาทรายครับนี่ ครับ ใครอยากอบ เศร้าหน้ามาเด้อครับนี่ ตัววัดไอ้นาฬิกาทรายครับ ตัวนั้นวัดอุณหภูมิ ความร้อนครับ นี่ ครับมันก็จะไหลเรื่อยๆครับผม นาฬิกา จะไหลเรื่อยๆ ก็อยู่ที่ประมาณอบเข้าเทื่อนึงก็อยู่ประมาณ 10-20 นาทีครับจังออกไปพัก บ่แม่นเข้าอบยาวเลยเด้ครับอันตรายครับ ครับ บ่เกิน20 นาทีครับถึงมากกับ15 นาทีจังออกมาพักทีนึงครับ ออกมานั่งพักข้างนอกนะครับ นี่ครับ มาพักดื่มน้ำ เพื่อที่จะเข้าไปอบใหม่เนาะครับเนาะ นี่ครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ